วันนี้ป้าจะทำแกงส้มมะดัน ก้งุสด ผักรวมป้า นี่นะมะดันป้าใช้อยู่สามลูก เห็นมะดันไหมเนี่ยมะดัน ใช้สามลูก แล้วก็ก้งุสดป้านี่ กุ้งป้านะ แล้วก็ผักป้าก็มีดอกคะน้า แล้วก็ไชเท้ากวางตุ้งนิดหน่อย น้ำพริกแกงป้าโขกแล้วไม่ได้โขกให้ดูนะโขกเสร็จแล้ว ก็มี มีหอมหอมสี่หัว กระชาย กระชายห้าราก ห้ารากนะรากไม่ใหญ่เท่าไหร่ใช้ห้ารากหกรากกันนะ ถ้ารากใหญ่ๆอวบๆก็ประมาณสักสามราก แล้วก็ กะปิ กะปิหนึ่งหนึ่ง กะปิใช้สองช้อนชา ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยแหละ มีกะปิ มีพริกพริกนี่เผ็ดตามชอบนะ มีพริกมีกะปิ มีกระชายมีหัวหอม แล้วก็ปลาโขก ปลาโขกวันนี้ใช้ปลากระป๋องโขกนะหนึ่งกระป๋อง มันง่ายๆทำแบบง่ายๆแล้วก็ เครื่องปรุงป้ายังไม่ได้วางนะแต่มีน้ำตาลเนี่ยน้ำตาล น้ำตาลป้าตักไปแล้วช้อนหนึ่งเดี๋ยวชิมก่อน แล้วก็จะมีเกลือ ผงปรุงน้ำปลานิดหน่อยนะ เดี๋ยวไปดู ป้าทำนะจ้า น้ำเดือดแล้วจะละลายน้ำแกง ไอ้สีนี่ป้าน้ำล้างครกนะ ละลายน้ำแกงจ้ะ ความเผ็ดนี่ตามชอบนะ พริกอะ พริกนี่แช่น้ำก่อนนะค่อยเอามาโขลก มันจะโขลกไม่ไม่ละเอียด ป้าใช้พริกขี้หนูแห้งเนาะไม่ได้ใช้พริกเม็ดใหญ่นะ เพราะว่าไม่มีไงแต่พริกขี้หนูในแกงส้มอร่อยนะ จะอร่อยกว่าพริก พริกแห้งนะ แต่แค่สีเขาจะไม่ไม่ไม่ ไม่แดงสดใสนั่นเอง ใส่ผักจ้ะ อุ้ยร้อนกระเด็นใส่ซะงั้น น้ำแกงกระเด็น ใส่แขน แกงส้มกินดีเนาะเพราะว่า พอใส่เครื่องสมุนไพรเนี่ยมีกระชงกระชายหัวหอม กินแล้วก็ขับลมไล่ลม เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนี้จะใส่ กวางตุ้งลงไปเพราะกวางตุ้งนี่ถ้าใส่น้ำไม่เดือดเหม็นเขียว ก็จะใส่มะดันลงไปเลยนะ มะดันนี่ใส่ไปพร้อมเลย เพราะเดี๋ยวต้องตักขึ้นมา แล้วก็ขยี้ กะชายเลยสาม รอเดือดจ้ะ อืม เกลือจ้ะ ใส่เกลือนะ น้ำปลานะ ช้อนหนึ่งก่อน ก็ใส่เกลือลงไปแล้ว โอ้ยโทษ ฝาครอบขวดหล่น เสียงจะดังเนาะ อันนี้ช้อนเล็กนะเนี่ย ช้อนเล็ก ช้อนที่ตักไอโยเกิร์ตอะช้อนเล็ก ครึ่งช้อนชา จะใส่สองช้อนนะ เพราะว่าครึ่งช้อนชาเท่ากับช้อนหนึ่ง เท่ากับหนึ่งช้อนชา ก็จะใส่ผักแล้ว ใส่กวางตุ้งจ้ะ ก็ให้น้ำเดือดก็ค่อยใส่ ไม่นั้นเขาจะออกเขียว จะเหม็นเขียวเรา เดี๋ยวเรามะดันสุกเลยตักขึ้น มีน้ำตาลเนาะ ตาลจ้ะ ใส่ลงไปเลย ยังไม่สุก ไม่สุกแล้วยีไม่ออก ดังป้าจะหาย นี่นะ ตักขึ้น ยังไม่สุกเลยจ้ะ นี่นะ ยีแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาเม็ดเขาออกเนี่ย เม็ดเนี่ย เม็ดนี้ไม่เอานะจ๊ะ เอาแต่เนื้อนะ เอาแต่เนื้อของมะดันนะ เนี่ย เม็ดเนี่ยเราไม่เอา เอาแต่เนื้อของมะดัน เคยเห็นไหม แกงส้มใส่มะดันเนี่ย เคยเห็นกันไหม เคยเห็นไหมเอ่ย มีมะขาม ถ้ามีมะดันมะดันแทนได้เนอะ นี่นะ เห็นปะ เราไม่เอา เราไม่เอาเม็ดเขา เอาแต่เนื้อเนี่ย เนื้อของเนื้อ เนื้อมะดัน เดี๋ยวก็ยังไม่ใส่นะ ก็จะรอให้ผักสุกก่อน ถ้าใส่ตอนนี้เดี๋ยวผักก็จะ ก็จะหยุดการสุก แล้วป้าก็จะเคี้ยวไม่ออก ถ้าคนมีฟันใส่ได้เลยไม่เป็นไร ยังไงก็เคี้ยวได้เนาะ แต่ป้าเราเคี้ยวไม่ออก เพราะว่าป้าไม่มีฟัน เดี๋ยวขอ ขอตักดูก่อนว่านิ่มยัง ยังเลยยังแข็งอยู่เลย ช้อนยังตักไม่เข้าเลย เดี๋ยวขอใส่กุ้ง ใส่กุ้งจ้ะ ผักป้ายังไม่สุกยังไม่ใสเลย นะคุณจะเริ่มใส แต่ยังไม่เปื่อยยังไม่เปื่อยยังไม่นิ่ม ขออีกหน่อย สัก พักนึง ใส่มะดันจ้ะ ใส่แล้วก็ชิม แล้วป้าขอเขี่ยข้างหม้อ ฟองเข้าไปเกาะหม้อ ชิมนะ ชิมรสชาติก่อน ว่าอร่อยไหม แล้วขอเป่ากันนะ อืม หวานเปรี้ยวแล้ว เดี๋ยวขอเติม เติมเค็มนิดนึง เห็นไหมเติมน้ำปลานิดนึง นิดเดียวพอ เพราะแกงพวกนี้ถ้าเหลือเช้าเขามาอุ่นซ้ำเขาก็จะออกเค็ม ถ้าทำรสพอดีอ่ะพอเรามาอุ่นซ้ำก็จะเค็ม เสร็จแล้วจ้า แกงส้มกุ้งผักรวม ของป้าใส่มะดัน แกงส้มมะดัน ถ้าคลิปนี้ชอบและถูกใจก็ช่วยกดติดตามช่องให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จบคลิปแค่นี้นะ